I just can't believe it all the way that you blew my mind. Everyone can see it lately. I've been someone and it ain't myself. Spending all my time with somebody else. I'm feeling all these feelings I don't understand. You're the one good thing I ain't catching lately. Ooh, if I knew that you would kill me, I'd still be here a thousand times over. That's a consequence of loving you.
ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว Griptok นะ เอ่อตัวลิปเนี่ยค่ะเป็นมันจะเป็นลิปบาล์มนะคะ จะช่วยบำรุงทำให้ปากของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น ในส่วนของสีนะคะ ก็จะออกเป็นสีแดงนิดๆเป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ
And baby tonight
สำหรับสาวๆวัยใสนะคะ ก็สามารถทาไปเรียนหรือว่าทาไปออกเดทกับคนสำคัญได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็เมื่อทาเสร็จเนี่ย ลิปมันก็จะติดแน่นทนนาน เวลาใส่หรือว่าถอดแมสนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดแมสหรือเปล่าเลย ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้ที่ร้านนี้เลยนะคะ ที่แปะไว้เลย
เนื่องด้วยกระแสการดูแลสุขภาพในปัจจุบัน ทำให้ทั้งชายและหญิงให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น และจุดเล็กๆที่จะมองข้ามไม่ได้เลยก็คือ การดูแลริมฝีปากของเราให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดทั้งวัน เราจึงได้นำลิปบาล์มมาประยุกต์เป็นส่วนหนึ่งกับโทรศัพท์ ที่ถือว่าเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ลิป และปกป้องโทรศัพท์จากการเสียหายได้มากยิ่งขึ้น เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกันจนเกิดเป็น เอส ยู Griptok ลิปบาล์มที่มาในรูปแบบของ Griptok ตัวช่วยในการประคองโทรศัพท์ให้มั่นคงและปลอดภัย เป็นอุปกรณ์เสริมที่ติดอยู่ด้านหลังของเคสโทรศัพท์ และยังเป็นอุปกรณ์ที่พกพาและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แค่นี้ก็จะทำให้เราไม่ลืมที่จะดูแลริมฝีปากให้ดูดี และยังเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราในตลอดทั้งวันอีกด้วย
In my Range Rover. Oh man, I love this
ส่วนผสมนะครับก็จะมีน้ำมันอัลมอนด์ สีผสมอาหาร โกโก้บัสเตอร์ แล้วก็ขี้ผึ้งนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับผมก็นำน้ำอัลมอนด์ผสมกับขี้ผึ้งนะครับผม แล้วจากนั้นก็นำลงไปในหม้อนะครับ
Drink some. Your mama may not like it,
แล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันนะครับผม
Sun goes down, we'll meet up
จากนั้นก็นำโกโก้บัสเตอร์มาผสมรวมกันนะครับ
crazy 'cause I
คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับผม แล้วจากนั้นก็เติมสีผสมอาหารลงไปนะครับ
bottle of
ใส่สีผสมอาหารครึ่งช้อนชานะครับผม จนกว่าจะได้สีที่เราต้องการนะครับ
Dancing a song from the old days, swing from the
พอได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็นำมาเทใส่ Griptok ของเรากันนะครับผม
bonfire, baby. Moon's got me crazy 'cause I think I'm in love with you. Troubles, close your eyes and let go. I don't mind if we get a drink Sun. Your mama may not like it, but I sure as it will. And when the sun goes down, we'll meet up by the bonfire. Baby, the moon's gonna be crazy, 'cause I think I'm in love with you. Gather all of your friends, bring a bottle of gin, make the neighbors go mad, just doing what we do. We'll be dancing a song from the old days, swing from the trees, bend all the rules, 'cause we just know how to feel by.